แต่จะเป็นฆฏิการะนะท่านจะดีใจนะ ฆฏิการะนี่เพื่อนของโชติปาละคืออดีตชาติของพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมนะ ฆฏิการะนี่โอ้ยใครมาเอาของท่านไปกินนี่นะไปกินไปใช้ท่านดีใจนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้ามาเอาไปฉันอย่างเงี้ยหรือว่า พระพุทธเจ้านี่ไปเอาหลังคาเลยนะ เปิดหลังคาเลยท่านเป็นเอตทัคคะ เป็นอุปถากนะสุดยอดอุปถากของพระพุทธเจ้านะ แต่ว่าท่านก็ปวารณาไว้พระพุทธเจ้าจะเอาอะไรเอาได้เลยนะ ว่าพระพุทธเจ้าจะไปฉันนี่ไปฉันเลยนะที่บ้านท่านก็ไปตักกินเองเลยนะพูดภาษาบ้านๆนะตักมาฉันมารับประทานเองเลย นะคือเป็นกันเองมากนะเรียกว่าท่านก็ยกให้พระพุทธเจ้าหมดแล้วนะพระพุทธเจ้ายกให้เป็น อุปถากที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะอุปถากของพระพุทธเจ้าเลยนะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะท่านก็ไปบ้านฆฏิการะนี่ ท่านไปแต่ก็ไม่ได้รอให้มาประเคนอะไรหรอกนะถือว่า ปรนนาไว้หมดแล้วนะเป็นกันเองหมดแล้วก็ ท่านก็ไปตักฉันเลย พระพุทธเจ้าไปตักฉันเองเลย ฆฏิการะก็ดีใจเพราะบางทีฆฏิการะไม่อยู่ไงไปทำงานฆฏิการะนี่เป็นอนาคามีนะก็ต้องเลี้ยงพ่อแม่ที่ตาบอด นะไปเลี้ยงพ่อแม่ที่ตาบอด นะ ก็เลยต้องทำอย่างนั้นแหละแล้วท่านก็ ปั้นหม้อถ้าเป็นช่างปั้นหม้อท่านก็ต้องไปปั้นหม้อไปหาดินมาปั้นหม้อแล้วก็มาวางไว้ใครอยากได้หม้อก็เอาไปจะเอาอะไรมาหยอดไว้ก็ไม่ต้องเอาตังค์มาหยอดไว้หรอกเอาพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะ มาวางไว้แล้วก็หยิบหม้อไป นะท่านไม่มานั่งคำนวณราคาอะไรนะ ไม่ติดยึดเรื่องเงินทองนะ ก็เอาอาหารการกินมากินแล้วก็เลี้ยงพ่อแม่ที่ตาบอด นะ มีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ต้องการจะใช้หลังคานะก็มาเอาหลังคาฆฏิการะไปหลังคาบ้านนะ แต่ก็มาเอาไปเลยนะ เอาไปเลยกลับมาหลังคาโหว่เลย เอ้ยดีใจปลื้มใจนะ ฆฏิการะก็ปลื้มใจดีใจพระพุทธเจ้านะ ไว้ใจนะพระพุทธเจ้าเป็นกันเองไว้ใจพระพุทธเจ้าอยากได้อะไรมาเอาไปเลยก็ดีใจสิเอาไปใช้ประโยชน์นะ ฆฏิการะก็ดีใจพระพุทธเจ้าไปใช้ประโยชน์ เราน่าจะได้เหมือนฆฏิการะบ้างเนาะ คนเอาพี่น้องเอาไปใช้ประโยชน์ก็ดีใจนะ เอาไปใช้ประโยชน์นะลูกหลานพระพุทธเจ้านะ เราไปกินไปใช้นะ ก็ดีนะ ฆฏิการะนี่ตอน ปางที่ท่านไปพบพระพุทธเจ้าก่อนโชติปาละ นะพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะองค์กัสสปะ พระพุทธเจ้าองค์กัสสปะ ฆฏิการะท่านไปพบก่อนและได้ปฏิบัติธรรมก่อนโชติปาละนี่ก่อนพระพุทธเจ้าองค์นี้อดีตชาติของพระพุทธเจ้าองค์นี้คือโชติปาละ ไปพบก่อนก็อยากให้เพื่อนไป อยากให้เพื่อนนี่ไปแล้วท่านเป็นสหายกันนะสนิทกันสหายเป็นสหายของโชติปาละ ก็อยากให้เพื่อนไปทีนี้อยากให้เพื่อนนี่ไปพบพระพุทธเจ้า โชติปาละนี่ก็บอกโอ้ยเรื่องอะไรจะไปพบ เนี่ยนะคนศีรษะโล้นนี่นะ ว่างั้นนะ ซึ่งจะไปมีอะไรนะครับไปดูถูกพระเจ้ากัสสปะว่าจะมีประโยชน์อะไรให้เราจะมีธรรมะอะไรที่จะเป็นประโยชน์คือดูถูกว่าท่านไม่ใช่พระพุทธเจ้านั่นแหละ ดูถูกว่าท่านไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่มีธรรมะที่จะมาสอน นะ มาสอนเขาให้ได้รับประโยชน์ให้ได้ความพ้นทุกข์ให้ได้รับประโยชน์ก็ดูถูกพระเจ้าองค์กัสสปะ พอดูถูกปุ๊บเป็นไงทีนี้พอไปดูถูกท่าน ก็ไม่ไปอ่ะดูถูกนั่นแล้วด้วยวิบากที่ดูถูกพระพุทธเจ้านั่นแหละ ทำให้ตอนท่านจะตรัสรู้เป็นพระเจ้าองค์สมณโคดมเนี่ยนะต้องปฏิบัติผิดถึง6 ปีนะนี่แหละท่านต้องปฏิบัติหลงทาง6 ปี แต่ท่านก็ต้องรับวิบากต่อเนื่องแล้วก็ปฏิบัติหลงทาง6 ปี ก็ดูถูกอ่ะดูถูกพระพุทธเจ้าองค์กัสสปะ ว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่มี ธรรมะ นะไม่มีโพธิญาณที่จะสอน ให้ ท่านได้พ้นทุกข์ได้รับประโยชน์ก็ดูถูก พอดูถูกก็ไม่ยอมไปเรื่องอะไรจะไปเสียเวลา นะก็ดูถูก นะฆฏิการะอยากให้เพื่อนไปมากเลยนะครับโอ้โหพยายาม นะพยายามจูงมือดึงมือไปพยายามดึงผ้าดึงอะไรไปนะจับนะชาย นั่นนะชายผ้าดึงไปอะไรเงี้ยเพื่อนก็ไม่ไป เพื่อนไปอาบน้ำดึงมวยผมเลยจับมวยผมดึงมวยผมเลย ไปอาบน้ำจับมวยผมดึงไปเลย กระชากไปเลย โอ้โชติปาละเป็นคนฉลาดไง โชติปาละถ้าเป็นคนฉลาดก็ ถ้าเป็นพราหมณ์ตอนนั้นเป็นพราหมณ์ เป็นคนฉลาดก็เอ๊ะเพื่อนไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้กับตัวเองเลยนะ เพื่อนไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้เลยนะเพื่อนจะสุภาพเรียบร้อยกับตัวเองไม่เคยมีเพื่อนที่จะกระชากตัวเองไปนู่นไปนี้ไม่เคยมีนะ ไม่เคยมีเลยแต่เอ๊ะทำไมเพื่อนถึงทำขนาดนี้นะ โอ้โหจับมวยผมดึงไปเลยว่าต้องไปต้องไป โอ้เป็นคนฉลาดก็เลย คิดได้ว่าต้องมีเรื่องสำคัญแน่ๆเลย ถ้าไม่สำคัญเพื่อนไม่ทำอย่างนี้ เป็นคนฉลาดก็ฉุกคิดได้ก็เลยตัดสินใจไปตกลงเราจะไปไม่ต้องดึงเราหรอก ไม่ต้องดึงผมเราอย่างนี้เราดึงผมดึงผ้าเราอย่างนี้ดึงกระชากไปเลยอย่างนี้นะเพื่อนจะไม่ไปฆฏิการะก็รู้สึกโอ้โห มันไม่ได้ต้องไปพบพระพุทธเจ้านะ ดึงเลยนะ ก็ โชติปาละก็เลย นั่นแหละเกิดสะดุดขึ้นมาเป็นคนฉลาดสะดุดขึ้นมาว่า เพื่อนทำขนาดนี้ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยท่านต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลย นะ ท่านองค์กัสสปะนะพุทธเจ้าองค์กัสสปะนี่ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลย ตัดสินใจไปทีนี้ พอไปฟังธรรมเสร็จเป็นไง โอ้โหมาต่อว่าฆฏิการะทีนี้ ทำไมไม่บอกเราตั้งนาน ทำไมไม่บอกเราตั้งนานมีธรรมะดีๆอย่างนี้ทำไมไม่บอกเราตั้งนานโอ้ ก็ไม่บอกยังไงจะ ดึงมวยผมไปอยู่แล้ว ดึงเสื้อผ้าไปก็ยังจะไม่ไปยังไงบอกยังไงก็ไม่ไปไม่ไปอย่างนั้นนะโอ้ มีธรรมะดีๆอย่างนี้ทำไมไม่บอกกันตั้งนานว่างั้นนะ โอ้โหเราตั้งใจฟังธรรมตั้งใจฝึก พอตั้งใจฟังธรรมตั้งใจฝึกกันนี้บรรลุธรรมเข้าใจธรรมะขึ้นมาก็ บอกเราจะบวชนะฆฏิการะเธอไม่บวชเหรอ โอ้แซงฆฏิการะเลยทีนี้นะ แซงฆฏิการะเลยทีนี้เราจะบวชนะเธอไม่บวชแล้วนะอะไรชวนเพื่อน เราจะบวชนะโอ้เพื่อนก็อนุโมทนาด้วย นะฆฏิการะเขาบอกโอ้เรายังไปบวชไม่ได้หรอกเรามีพ่อแม่ตาบอดต้องดูแลว่างั้นนะ เรายังไปบวชไม่ได้หรอก ก็เลยยังไม่ได้ไปบวชแต่ก็ปฏิบัติธรรมที่บ้านเอาแต่ส่วนโอโชติปาละตัดสินใจบวชเลยนะแล้วก็เกิดการเจริญก้าวหน้าในธรรม แต่ถึงที่สุดก็ นั่นแหละไปเป็นลำดับลำดับแล้วถึงที่สุดก็ตั้งจิตที่จะบำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้า จนบำเพ็ญได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมนี่แหละ20 อสงไขยเศษแสนกัปนะ จากแรกๆที่ไม่เคารพพระพุทธเจ้านี่แหละพลิกกลับเลย พลิกกลับมาเคารพแล้วก็บำเพ็ญจนเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งคือนี่แหละองค์สมณโคดมเนี่ย นะที่มาสอนเราในยุคนี้นะ โอ้นี่แหละที่ไปที่มา มาสอนเราในยุคที่โอ้โหโหดที่สุดนะ ยุคที่คนโง่เยอะที่สุดนะ ต้องมาสอนโอ้โห นะ ยากที่สุดเลยแต่ท่านก็ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยนะจริงๆพระเจ้าทุกพระองค์จะผ่านทุกยุคทุกสมัยหมดยุคที่คนฉลาดที่สุดสอนคนได้เป็นล้านเลยกับยุคที่ โอ้โหคนเนี่ยโง่ที่สุดสอนได้ไม่กี่พันไม่กี่หมื่นอะไรเงี้ย ไม่กี่พันไม่กี่หมื่นไม่กี่แสนอย่างนี้เป็นต้นนะ ยุคนี้คนโง่ที่สุดแล้วก็สอนได้น้อยหน่อย <coughs> ก็เป็นอย่างนั้น นะ อาจารย์ก็ได้เล่าให้พี่น้องฟังอยู่เหมือนกันว่า จริงๆแล้วนี่นะผู้ที่เข้าใจธรรมะแท้ๆของพระพุทธเจ้านี่นะท่านตรัสไม่กี่ประโยคก็บรรลุแล้วล่ะ นะทำไมถึงบรรลุเพราะว่าฟังละเอียดมาหลายชาติแล้วล้างกิเลสที่ตัวเองหลงเหลี่ยมนั้นมุมนี้มาหลายชาติแล้ว ฟังไม่กี่ประโยคไม่กี่ข้อความก็บรรลุก็พ้นทุกข์ได้ นะ ในสมัยพุทธกาลก็จะเป็นอย่างนั้นนะพระพุทธเจ้าก็สอนผู้ที่สอนมาหลายภพหลายชาติแล้วสอนพระโพธิสัตว์ สอนลูกศิษย์ที่ เรียนกันมาหลายภพหลายชาติแล้วฟังไม่กี่ประโยคก็บรรลุแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วถ้าก็จริงๆเนี่ยศีลข้อเดียวเนี่ยถ้าใครเข้าใจนะ ศีลแต่ละข้อแต่ละข้อข้อเดียวนี่เป็นอรหันต์ได้เลย แต่พระพุทธเจ้าก็ต้องตัดจุลศีลไว้ถึง26ข้อบวกมัชฌิมศีลมหาศีลไว้อีก43ข้อ ตัดไว้ทำไมตัดไว้เผื่อ ท่านเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่ค่อยฉลาดนัก นะ ก็เลยเผื่อไว้เผื่อฟังข้อเดียวยังไม่ทะลุทะลวงทั้งหมดก็เผื่อไว้อีกนะ2ข้อ3ข้อไปจนถึง26ข้อในจุลศีล นะนั่นแหละเป็นหลักเลยล่ะจุลศีล26ข้อศีลที่ละเอียดที่สุดสูงที่สุด นะ26ข้อ นะไล่ไปจนถึงมัชฌิมศีลมหาศีลอีก43ข้อนี่ก็เผื่อไว้หมดแล้วเผื่อคนไม่ค่อยฉลาด นะ